เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะที่จะมาช่วยตอบปัญหานะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วก็ข้อข้องใจในการใช้ชีวิตนะคะท่านใดสนใจนะคะก็ส่งมาได้ที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะต้องย้ำบ่อยๆนะคะเผื่อท่านไม่กล้าส่งมานะคะส่งมานะคะพวกเรายินดีตอบคำถามทุกคำถามนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคุณแม่นั่งรอตอบคำถามอยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
เจริญพรค่ะ
วันนี้ค่ะคุณแม่เป็นท่านโยคีชายนะคะได้ส่งคำถามมาถามเราค่ะว่าเวลาที่เขาไปทำบุญนะคะก็จะมักจะถ่ายภาพกิจกรรมไว้นะคะเป็นที่ระลึกแล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ยเกือบทุกๆครั้งก็จะโพสต์ลง Facebook เพื่อให้เพื่อนได้เห็นแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะแต่จิตมันก็เหมือนเผลอคิดไปว่ามันจะเป็นการโอ้อวดไหมคะคุณแม่แล้วก็อานิสงส์ของการที่เราเผยแพร่ภาพบุญเนี้ยมันมีอานิสงส์ยังไงบ้างก็รบกวนคุณแม่ช่วยตอบด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าพวกเราชาวโพธิวัณณาก็ทำกันอยู่ประจำและเราก็โมทนาบุญกันตลอดการที่เราทำความดี รักษาใจให้ดีด้วยนะบุญถึงจะยิ่งใหญ่ ถ้าเราทำดีและจิตยังหวั่นไหวบุญหล่น บุญตกหล่นหาย แล้วเราก็จะได้ความเศร้าหมองเป็นที่ตั้งต้องบอกว่าการที่ทำความดีแล้วเราปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยได้กุศลจากเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐมากแต่ถ้าหากว่าเรายังหวั่นไหวในความดีของเราอันนี้ลูกต้องเร่งเจริญสติและภาวนาให้ถี่มากขึ้นเพราะบุญที่ยิ่งใหญ่ อยู่เหนือ วัตถุทานก็คือการเจริญภาวนา นะจ๊ะให้อภัยทานมีอานิสงส์ยิ่งกว่าจ้ะ คุณโยม
ค่ะก็ถือว่าถ้าเจตนาดีผลของเจตนานั้นก็ย่อมดีใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่เลย
ค่ะก็หวังว่าคุณโยมจะหายสงสัยนะคะก็ทำให้มีกำลังใจในการทำความดีมากขึ้นนะคะก็ก่อนจากกันไปค่ะคุณแม่รบกวนขอธรรมะสะกิดใจสักข้อสองข้อค่ะ
ค่ะนี่ก็ วาระของการที่จะสิ้นปี เก่าเข้าสู่วาระของปีใหม่แล้วนะคะ หวังว่าลูกๆคิดใหม่ พัฒนาใจให้เป็นกุศล ผลของมันก็จะออกมาดีคือปีใหม่ปีนี้ชีวิตของลูกๆจะมีความสุขความเจริญมากขึ้นเจริญพรค่ะคุณโยม
สาธุค่ะคุณแม่ขออนุโมทนาบุญนะคะที่คุณแม่ให้ธรรมะเป็นทานกับพวกเรานะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะก็มาปฏิบัติธรรมร่วมกันนะคะเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีนะคะก็ท่านใดสนใจค่ะสมัครมาได้ที่ Facebook มูลนิธิโพธิวัณณานะคะหรือถ้าไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตนะคะก็โทรมาก็ได้ค่ะที่ 0830285767 นะคะหรือ 02 หรือ 0892196523 นะคะพวกเรารอท่านอยู่นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเจริญพรค่ะ